40 สวยื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดเศรษฐาพ้นนายกรัฐมนตรีพ่วงด้วยพิชิตพ้นรัฐมนตรีชี้เข้าข่ายขาดคุณสมบัติทำไมรับตำแหน่งได้ย้ำเป็นความรับผิดชอบของนายก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของวุฒิสภาว่าสวได้ร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 เพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนายกและตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานหลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ประเด็นที่ว่าด้วยการขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงผ่านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาและล่าสุดเรื่องดังกล่าวได้ถูกส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาแล้วนายดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรมสวผู้ร่วมลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์ว่าถือเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของสวที่ต้องทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้แทนปวงชนหลังประเด็นการดำรงตำแหน่งของนายพิชิตมีผู้แสดงความเห็นในวงกว้างและในเวทีสาธารณะว่าเหมาะสมหรือไม่ทั้งนี้เมื่อพิจารณาตามข้อกฎหมายเห็นว่าควรส่งให้องค์กรที่มีหน้าที่คือศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยโดยมีสวร่วมเข้าชื่อ 40 คนจากที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้ไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของสวที่มีอยู่นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าเหตุผลที่ระบุและบรรยายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกรณีของนายพิชิตนั้นมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาลและมีคำสั่งศาลให้จำคุกทั้งนี้มีคำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมทุจริตติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความให้ลบชื่อจากการเป็นทนายความดังนั้นจึงเป็นกรณีชัดแจ้งว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และยังมีพฤติกรรมฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงดิเรกฤทธิ์กล่าวถึงกรณียื่นให้พิจารณาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาว่าเป็นกรณีสืบเนื่องกันว่ามีประเด็นที่มีการทักท้วงต่อการตั้งนายพิชิตให้ดำรงตำแหน่งแต่ทำไมนายกยังเสนอชื่อขึ้นเพื่อโปรดเกล้าให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกดังนั้นจึงถือเป็นความรับผิดชอบของนายกกรณีนายก ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย ส่วนที่ระบุว่าได้หารือกับกฤษฎีกาแล้ว พบว่าเป็นการหารือที่ไม่ตรงประเด็น ทั้งระยะเวลาการพ้นโทษ และการตีความระหว่างคำสั่งกับคำพิพากษาเหมือนกันหรือไม่ทั้งนี้เรายังพบประเด็นที่เป็นปัญหาจึงเข้าชื่อเพื่อยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายดิเรกฤทธิ์กล่าวนายดิเรกฤทธิ์กล่าวด้วยว่าตนทราบว่าสำนักงานวุฒิสภาได้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วและจากสำเนาเอกสารทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องแล้วในวันนี้เวลา 10 โมงดังนั้นหากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาต้องพิจารณาในประเด็นความสิ้นสุดของรัฐมนตรีและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยทั้งนี้ตนยืนยันว่าเป็นการทำหน้าที่ฐานะตัวแทนปวงชนชาวไทยตามหน้าที่และอำนาจของสวที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน
Music.